บี น้ำทิพย์โผล่คอมเมนต์หลังเห็นอาร์ตพศุฒม์ผันตัวเป็นพ่อค้า เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มอาร์ตพศุฒม์บานแย้ม ที่ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นหนุ่มที่มีจิตใจสาธารณะสุดๆ หลายครั้งที่เรามักจะได้เห็นข่าวของหนุ่มอาร์ตให้ความช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากอยู่เสมอค่ะ ล่าสุดทางด้านหนุ่มอาร์ตก็ไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยนะคะ ผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายหมูกรอบ อยู่หน้าร้านน้ำพริกฝีมือแม่ถนนเอกชัยมหาชัยค่ะ โดยหนุ่มอาร์ตก็ได้โพสต์ข้อความว่า อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย ชีวิตอีกมุมของผมพศุฒม์บานแย้ม เป็นพ่อค้าหมูกรอบ คุณชายหมูกรอบโคตรมัน 2 วัน100 โล หมดเกลี้ยง รอผลิต 3 วันครับ หมูกรอบขั้นตอนมันเยอะกว่าจะได้กิน เรียนรู้ความผิดพลาดและจะแก้ไขไม่ให้มีที่ติให้เร็วที่สุด งานนี้บอกเลยค่ะว่าแฟนๆเห็นก็แห่เข้ามาอุดหนุนกันเพียบ รวมถึงเพื่อนร่วมวงการที่แห่เข้ามาถามซื้อมากมายเลยล่ะค่ะ หนึ่งในนั้นก็มีบีน้ำทิพย์ที่เห็นแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ด้วยว่า สั่งยังไงมีเดลิเวอรี่ไหม